หยกทะลุวัง ประกาศยุติบทบาท นักกิจกรรมทางการเมือง กลับไปอยู่กับที่บ้าน หยกทะลุวัง เยาวชนหนึ่งในนักเคลื่อนไหวทางการเมือง ได้ออกมาประกาศยุติบทบาท การเป็นนักกิจกรรมทางการเมือง กลับไปอยู่บ้าน และขอสนับสนุนในเรื่องดนตรีและการศึกษานอกระบบแทน โดยหยกทะลุวังได้โพสต์ข้อความผ่านทางเพจ Facebook เป็นการประกาศครั้งสำคัญต่อการทำกิจกรรมทางการเมือง โดยระบุว่า ยุติการเป็นนักกิจกรรมทางการเมืองแล้วค่ะ อยู่กับบ้านเป็นที่เรียบร้อย สนับสนุนวงการดนตรีบวกกยศ ซึ่งการโพสต์ในครั้งนี้ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาให้ความสนใจจำนวนมาก บางส่วนมองว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีต่อตัวหยกเอง และเป็นกำลังใจให้เยาวชนรายนี้กันอย่างมากมาย โดยหยกทะลุวังนั้นเป็นนักเคลื่อนไหวและนักกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเมือง ภายใต้ชื่อกลุ่มทะลุวัง นอกจากนั้นเธอยังเป็นอดีตผู้ต้องหาในคดีม.112 ที่อายุน้อยที่สุดในประเทศไทย ในขณะนั้นหยกมีอายุเพียง 14 ปี จากกรณีที่แสดงออกในกิจกรรมทางการเมือง 13 ตุลาหวังว่าสายฝนจะพาล่องไป ที่บริเวณเสาชิงช้า เมื่อวันที่ 13 ตุลาคมในปี 2565 นอกจากกิจกรรมทางการเมืองที่เธอเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องแล้วนั้น หยกทะลุวังยังเคยมีบทบาทในการเคลื่อนไหว เพื่อเรียกร้องสิทธิเสรีภาพภายในโรงเรียน โดยการแต่งชุดไปรเวทและย้อมผมสีแดงไปโรงเรียน จนกระทั่งถูกทางโรงเรียนประกาศไล่ออก